เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมรักเกมครับวันนี้เพื่อนๆอยู่เกม zone four Extreme กับ War ครั้งยิ่งใหญ่ครับที่เพิ่งมาให้เพื่อนดูนะครับกับ War ของ China Town นะครับ ระหว่าง Baby กับ Blue Heart ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับใน สาม สอง หนึ่ง อันนี้น่าสนใจมากครับเพราะว่ามีทางเดียวเท่านั้นแล้วมีไอรอนแมนเลยครับสำหรับตัวทางเบบี้แล้วมีคนหลุดหรือเปล่าครับหนูเน่ครับได้ถอนการแข่งขันครับตรงกลางตรงนี้ครับยกมาแล้วครับแล้วมีไอรอนแมนโอ้โหแล้วมีให้เห็นเลยครับ วันนี้เอาแล้วไงครับเอาแล้วไงครับไอรอนแมนมีให้เห็นครับแล้วตอนนี้ครับเริ่มดันแล้วตัวทางบูฮาครับดันเข้าไปครับตอนนี้สี่หนึ่งสองตรงนี้โดนฟาดปากหมายกเข้าไปครับเอาแล้วไงครับทุบครับอีซี่นอนครับอีซี่นอนก็ลุกเข้าไปครับ ตอนนี้เบบี้เป็นฝ่ายรับครับพยายามจะโถมเข้าไปครับบูฮาตอนนี้ยังโถมไม่ได้เลยครับเดี๋ยวมาดูกันครับตัวทางเบบี้จะเริ่มบุกตอนไหนครับเพราะว่าโอ้โหคล้ายๆพวกเกมแบบแนวโบบ้าเลยนะคนดูโอ้โหนะครับเบบี้ตอนนี้เลือกที่จะเป็นฝ่าย รับก่อนนั่นเองครับอืมก็เลยกลายเป็นว่าได้เก็บศัตรูก่อนครับแต่ตอนนี้ครับบูฮาร์เริ่มกลับแล้วครับถอยไปตั้งหลักก่อนแล้วแบ็คชิเก้นตรงนี้เก็บไปได้สองครับแล้วโอ้โห รอบแรกเลยหรือเปล่าครับไอรอนแมนครับถือตัดมานาแล้วยิงระยะไกลเลยครับไอรอนแมนครับคุณไทป์ครับ โอ้โหอะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นครับแล้วด้านล่างยืนแชร์บอกมานาอย่างมีไอรอนแมนยิงสวยๆเก็บไปสองครับโอ้โห เอาแล้วไงครับเอาแล้วไงครับไอรอนแมนราคาขึ้นหรือไม่เลยครับตรงกลางครับ ยกได้สวยครับอย่างจริงครับอย่างจริงยกสวยครับ ก็ลำเข้าไปครับ G แบตตรงนี้โอเวอร์เปิดมาครับ โอ้โหต้องเรียกได้ว่าตัว ไอรอนเนี่ยทำเกมได้ดีมากครับเพราะว่าถือตัดมานานะครับถ้าด้านซ้ายมือสังเกตดีๆนะครับนี่ครับคุณไทยยิงเข้าไปแล้วยิงที่บ่อโอ้โหหายไปหมดเลยครับ บ่อนอนเกลี้ยงเลยครับเอ้าโอ้โหไอรอนแมนครับไอรอนแมนครับ เอาแล้วไงครับเอาแล้วไงครับราคาขึ้นหรือไม่แล้วเก็บไปอีกหนึ่งครับส่วนตัวทางไอรอนแมนครับ เอาแล้วยิงอีกครับตรงนี้ครับยิงฟรีครับแล้วก็ไปเติมมานาต่อครับตัดมานาระยะไกลครับเบบี้โอ้โหทำ ทางบูฮาร์ดช็อกเลยหรือเปล่าครับ <laughs> ยิงโคตรโกงครับเอามาใช้จริงถือว่าน่าโกงเอาเรื่องเลยแหละนะครับอ่ะโอ้ช็อตเข้าไปครับตรงนี้กด E เข้าไปครับ โอ้ช็อตหนึ่งตรงนี้ E เข้าไปมันไม่โดนใครแล้วครับ เริ่มบุกแล้วครับเป็นตัวทางเบบี้ครับแล้วบุกยากมากแบบนี้นะครับ เออเพราะว่าโหสะพานมีทางเดียวนะครับแล้วก็สี่หนึ่งสองตรงนี้พยายามตัดไม่ให้ตัวทางเบบี้เล่นง่ายๆเลยครับแต่มานาหมดไปแล้วครับด้านบนครับเริ่มเจาะแล้วครับตัวทาง อ่าคุณเข็มน่ารักครับตรงนี้โอเวอร์ยิงเข้าไปเลยครับยิงเข้าไปมานาหมดไปแล้วครับ โอ้โห เหมือนกับว่าตัวทางคุณไทป์เนี่ยไม่ให้ฝั่งบูฮาร์ดยืนเล่นบอลไปได้แบบฟรีๆเลยนะครับเออนะครับมาครับตอนนี้ครับหนูเนสได้เริ่มเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับจะพลิกเกมได้ขนาดไหนนะครับ ยิงเข้าไปเลยครับไอรอนแมนครับโดนครับมานาหายเกลี้ยงเลยครับเก้าแปดเจ็ดสี่ครับหายเกลี้ยงเลยหายเกลี้ยงเลยครับ โอ้โหของจริงครับของจริงครับอันนี้ครับไอรอนแมนครับราคามันขึ้นแน่ๆเลยครับได้เห็นลูกเล่นใหม่แบบนี้ครับ เคเวยทำไงครับเคเวยมานาเต็มยืนล่อแร่ล่อแร่เบบี้เลิกถอยกลับก่อนโอเวอร์เข้าไปครับเคเวยครับในสวยครับ แบ็กสตรีทตรงนี้ตายครับเคเวยเก็บไปได้อีกคนหนึ่งครับแล้วโดดยกไปครับ ชบาเก็บเคเวยไปได้ครับ มันจริงครับรอบนี้รอบนี้มันแน่แม่จ๋าครับแพทริกตัดสินใจวิ่งเข้าไปไปโดนอีครับตรงนี้แล้วแพทริกตรงนี้ยืนชะงักยืนชะงักครับมานามันหมดไปเลยครับแล้วไอ้ด้านล่างไอรอนแมนครับ เริ่มหลบกันได้แล้วครับตอนแรกไม่ทันตั้งตัวครับว่าทางตัวเบบี้มีไอรอนแมนครับ นัวเนี่ยกันหน้าสะพานโอ้โหแล้วแบบนี้ผมว่ามันแน่ครับเพราะว่าถ้าใครรับเก่งผมว่าคนบุกเก่งก็สู้ยากนะส่วนตัวนะอันนี้ผมว่าแบบนี้สนุกนะครับอืมบุกมันบุกยากแล้วก็ใครที่ อ่าจะรับเนี่ยก็เล่นได้เออนะครับมันเอื้อทั้งสองฝ่ายเลยครับ คนเก่งไม่ได้เก่งแค่เรื่องของของอย่างเดียวนะครับอ่ะนะครับตอนนี้ครับทางบูฮาร์ครับ เริ่มเร่งขึ้นมาครับก็มีสกอร์ขึ้นมาบ้างเลยครับด้านในครับเตะทางบูฮาร์เข้าไปเลยครับสี่หนึ่งฝั่งตรงนี้โร่กันอีมันตกเลยครับแล้วโอ้โหเริ่มชาร์จมานานเลยครับตัวทางคุณไทยครับหนูเนสและ หนุ่มถุงห้าบาทนะครับ ในขวามือครับตรงนี้แพทริกกระโดดทุบทุบทุบโอ้โหและไอรอนแมนตรงนี้ยิงไม่โดนใครเลยครับหาจังหวะลายเล่นครับไอรอนแมนครับตอนนี้ก็ด้านซ้ายมือครับ โอ้โหนัวเนียกันจริงๆครับเราโอเวอร์ครับ แบ็กสตรีทตรงนี้ครับยิงได้สวยเลยครับเก็บไปได้สามแบบไวๆเลยครับวัดปักหมาเก็บไปได้สี่ครับช็อตนี้โอเวอร์โอเวอร์ไม่มีอะไรครับของทางเบบี้ตรงนี้ นะครับมีแต่ไอรอนแมนเท่านั้นเลยครับ ด้านบนครับเบบี้ครับมากับโตเกียวตอนนี้เริ่มเหลาบนก่อนเลยครับ ใช้เป็นตัวชุดแชมป์มาเลยครับ แล้วโอเวอร์ช็อตตัดสินใจวิ่งไปลึกเลยครับน่าจะไปขโมยของหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจครับเบบี้โถมมาแล้วครับตอนนี้เบบี้โถมมากดดาบยกเข้าไปยังไงเลยครับแพทริกตรงนี้ยกไปได้หนึ่งครับแต่โอ้โหแต่มันไม่ตายเลยครับ ยังไงครับแพทริกตรงนี้ นี่ครับปอนจุงมายกให้แบบสวยๆครับรอเก็บทุบเลยครับแล้วได้ทุบด้วยครับแพทริก ด้านซ้ายมือครับเบบี้ยังแช่บ่ออยู่ครับแต่ตัวทางบูฮาเนี่ยเล่นยากนิดนึงครับเพราะว่าบ่อเหมือนโดนทางเบบี้เนี่ยคนที่เล่นไอรอนแมนนะคุมไปครึ่งหนึ่งแล้วนะใครมายืนบ่อแล้วแบบยืนนิ่งๆเองโดนยิงแน่ๆเลยครับอ่าตรงนี้ครับ ยังมาโอเวอร์ครับจากชีแบร์ครับยิงโอช็อตไปครับ โอ้โหแล้วเอายามาไว้ตรงนี้เลยอ่ะประเด็นคือ คือคือถ้าจะขโมยก็ต้องเข้าบ่อมาก่อนอ่ะเออนะครับทำให้ศัตรูเล่นยากเข้าไปอีกครับตอนนี้ครับทางบูฮาร์ยังเจาะป้อมของทางเบบี้ไม่ได้เลยครับแล้วไอรอนแมนเริ่มยิงเข้าไปครับโอ้โหซัมดองไปเลยครับโนมันนี่ฮะ ไอรอนแมนนี่ป่วนจริงๆครับใครจะมายืนบ่อยืนไม่ได้เลยครับไม่ให้ยืนนะ แพทริกมาครับตรงนี้น่าจะมาขโมยตัดมานะหรือเปล่าตรงนี้โดโคไลเข้าไปครับ ด้านซ้ายมือมันนัวเลยครับทางบูฮาร์ดก็เริ่มบุกบ้างเลยครับตอนนี้ ยังไงครับ เกมอย่างเงี้ยมันจริงๆเลยครับ โคตรชอบเลยนะครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับวอลอย่างเงี้ยผมโคตรชอบเลยมันเหมือนเกมแนว MOBA เลยแหละเออมันต้องใช้ tactic อย่างเดียวนะครับไม่ใช่ว่าจะบุกสุ่มสี่สุ่มห้ามันบุกได้นะครับเออเนี่ยตัวบุกเนี่ยถ้าบุกเข้าไปเนี่ยโอ้โหเขารอรับกันทั้งสะพานน่ะนะครับ เออนะครับเผลอๆในตอนนี้พ่นยุงของเบบี้อาจจะมีนะแต่เรายังไม่เห็นนะครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับไอรอนแมนยิงเข้าไปครับตรงนี้ยังไม่โดนครับเคียวเก็บชีแบไปได้ครับ ยิงเข้าไปครับไอรอนแมนมานาตอนนี้มันลืมล่ำเลยแหละครับ <laughs> มันลืมจริงๆเลยครับอืมนะขวามือครับก็ป้อมด้านบนของทางบูฮาร์แตกเป็นไปที่เรียบร้อยเลยครับ ตรงกลางครับตัดภาพมาครับ บูฮาร์ตอนนี้โดนยกเข้าไปครับเบี้ยงเข้าให้ครับปอนจุงตรงนี้ครับ เก็บชาบาไปได้ครับ แล้วโอเวอร์ช็อตมาเล่นลึกเลยครับโอเวอร์ช็อตบอกห้าเลยครับตรงนี้ห้าบาทหรือเปล่าครับค่ายก ไม่น่าใช่นะครับไม่น่าใช่ครับผมก็พูดไปอย่างนั้นนะครับห้าคืออะไรไม่รู้ เออแต่เราไม่เห็นพงไพนะคนดูแต่พงไพจริงๆผมว่ามันก็ดีแค่เคลียร์คนแหละครับเอาแล้วไงแล้วไอรอนแมนครับด้านล่างครับมันเห็นลำแสงครับ อันนี้เราไม่รู้เลยนะครับว่าไอรอนแมนคือเจนหรือไอรอนแมนลบเยอะหรือยังไงเราไม่มีใครรู้นะครับ อืมนะครับอันนี้แหละสิ่งที่น่าสนใจนะครับโอ้โหแล้ว บูฮาร์ดบุกเข้าไปอย่างนี้แล้วเอาชาบาเข้ามาเลยครับเอาแล้วต้องโอ้โหแล้วชาบาไปโดนลูกหลงก่อนครับสี่หนึ่งสองทีแซครับตรงนี้ครับเอาตัดมานาออกไปครับยังไงก็วิ่งจูกได้แต่เบบี้ตรงนี้มันเต็มหน้าบ้านแล้วเรียบร้อยเลยครับขโมยมันก็ขโมยยากครับคนดูดักตรงสะพานได้ไง อันนี้อันนี้ผมไม่ได้พูดเข้าข้างใครนะสะพานมันมีสะพานเดียวนะครับเออนะครับแล้วยิงเข้าไปครับตรงนี้หนูเนสลงไปนอนเลยครับมันนัวกันหน้าสะพานจริงแล้วมันสุดใจครับตอนนี้ก็ชีแบดอีเปิดทางโดนอามิเลามาครับ โอ้โห นัวกันจริงนัวกันจังครับ คอนเดาครับคอนเดาตรงนี้โอ้โหคอนเดาไปโดดโอเวอร์มาก่อนนะครับตัวชักแงกแงกแงก แงกแงกแงกโอ้กูก็พากเนาะตลกเนาะไอห่าติดเล่นนะครับด้านซ้ายมือครับเริ่มชาร์จมานานแล้วครับแล้วเบบี้เริ่มยุดบอร์ดตรงนี้อีใส่โตเกียวครับเอ็กเอ็กครับตรงนี้ W ใส่โตเกียวโตเกียวตรงนี้ลงไปนอนก่อนเลยครับแพทริกเข้ามาต่อครับแพทริกด้านขวามือครับ ตัดภาพมาตรงกลางกันบ้างครับตรงกลางครับ นัวกันเนียครับ เอ็นเองครับด้านขวามือเริ่มทะลวงป้อมแล้วครับเบบี้ตัดสินใจจะเริ่มเข้าป้อมแล้วตรงนี้โดนแบ็กทริกครับอีเข้าไปเลยครับเมื่อกี้หนูเนสเลยครับลงไปนอนครับ ยังไงครับเรายังไม่มีอะไรที่โอ้โหแล้วจริงๆเกมนี้บุกยากมากแต่นัวผมชอบนะครับคือวอผมพูดอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่า วอนัวเนี่ยไอ้เฮียนัวจริง เออเนี่ยลำแสงมาอีกแล้วครับแล้วเก็บชาบาไปได้ครับลำแสงช็อตนี้ครับโอ้โหราคาไอรอนแมนมันเตรียมขึ้นแน่เลยครับ เอาแล้วไงครับ แล้วกูปิดประมูลไปตอนนั้นเอาไปปิดประมูลนะคนดูปิดไปหกร้อยเจ็ดสิบ กูแทบเป็นลม ไอ้เหี้ยซื้อมาตั้งเกือบแปดร้อยนะคนดู โอ้แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับอืมผมไม่รู้ว่าไอรอนที่เขาใช้เนี่ยเป็นของแพทริกหรือเปล่านะคุณไทฟ์เนี่ยเพราะว่าตัวเฟล่าพอดีเลยนะครับนั้นซ้ายมือครับอามีเราพยายามอีเสาแล้วเสาใกล้แตกแล้วครับเริ่มมาล็อกครับไม่ให้มานาอามีเราครับตอนนี้นะครับแล้วตัดสินใจยกไปเลยครับนั้นซ้ายมือครับโอ้โหฟรีเป็นของทางเอาแล้วเว็บขับมันอยู่เบบี้ เว็บขับอยู่เบบี้ โอ้โหกูฝันหรือเปล่าโอ้โหอะไรวะเนี่ย ปกติเว็บขับอยู่เบบี้เหรอว่าคนดูนะครับแล้ว ฮาตารินะครับหรือฮาตาชิวะเนี่ย ฮาตาชิหรือเปล่าครับด้านขวามือตรงบ่อครับไอรอนแมนยิงเข้าไปเลยครับฮา ฮาโรชินะครับฮิโรชิโอ้ ชื่อ <laughs> กูอ่านชื่ออะไรของกูแล้วยิงเมื่อกี้ยิงเข้าไปยิงเข้าไปอีกครับปู่มันไม่โดนเลยครับ ยิงยิงเข้าไปเลยครับใครเป้านิ่งเองโดนยิงแน่นอนเลยครับทีเผลอเจอกัน เฮียมือฟันในครับ มือฟันใน เอาแล้วไงครับตอนนี้ครับเสามันยังไม่เคลื่อนเลยครับเสาที่สองครับของทางบูฮานครับยังไม่แตกเลยครับส่วนทางเบบี้ครับด้านบนครับโดนเหลาไปเรื่อยๆครับวอฟอตรงนี้ไปเหลาฟรีอยู่ครับแล้วหนูเนสกับทางโอเวอร์ช็อตตรงนี้เริ่มเข้าไปประกบแล้วเก็บทางฟอฟอไปก่อนเลยครับเลือดเสาพอๆกันเลยครับตรงนี้มือฟันในครับกำลังเล่นยิงเล่นยิงอย่างนี้ไปเรื่อยๆจะทำไงว่าสุดทางบูฮาครับ ดาบยกมายกเลยครับยึดบ่อครับเพราะว่าบ่อก็สำคัญเช่นกันเลยครับโอ้โหแต่มันยกไม่เข้าเลยครับ ยิงเข้าไปต่อแล้วคุณไทยเก็บคุณกร เจ็ด เอส มาได้ครับ โอ้โห ของจริงๆครับคนนี้ มือฟันในมือฉมังครับโอ้โหฟันในครับ เฮีย นานๆจะได้เห็นอะไรแบบแบบนี้นะ เบบี้น่าติดตามมากครับเพราะว่าลูกเล่นใหม่เขาเยอะจริงๆครับ แบกิวผมไม่มั่นใจว่ามาหรือเปล่าอันนี้คือ line up นะครับเผื่อใครอยากจะรู้นะครับ <coughs> ทุบเข้าไปครับจังหวะนี้แล้วโอเวอร์ช็อตยกสวยครับอย่างนี้เก็บไปสามแบบไวๆครับโอเวอร์ช็อตในขวามือครับทางเคเวตรงนี้อีเข้ามาเปิดเลือดได้แล้วครับทางเลือดกลางครับแต่ประเด็นมันบุกบุกยากขนาดนี้เลยครับประเด็นคือแม่งบุกโคตรยากมันไม่ใช่เกมที่ต้องมาเฝ้าหลอดยงหลอดยาแล้วอ่ะเออ ไม่ได้ขโมยยังไงวะกูก็นึกไม่ออกว่ะคนดูเฮียแล้วเบบี้เริ่มแล้วครับสั่งเพื่อนเดินทับเลยครับตอนนี้เอาฟานายยิงไปก่อนนะครับเปิดทางไปหนึ่งตัวครับ คุณท้ายครับดูสกอร์คุณท้ายก็หน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้ต่อให้หนึ่งตัวด้วย นะครับคุณท้ายตอนนี้ครับเก็บไปสิบหก ตายสี่หรือเปล่าครับสิบหกทับสี่โอ้โหสกอร์ทำไมมันดีขนาดนั้นวะคนดู เออสกอร์ทำไมมันดีขนาดนั้นวะโอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณท้าย นะครับ เอ็ม วี พี ไปเลยครับคนนี้เล่นเก่งจริงครับ โอเวอร์ช็อตมาวิ่งตรงนี้ยกใส่ เอ็กซ์ ก่อนครับ แล้วทางบูฮายก็เริ่มบุกบ้างครับตอนนี้ด้านบนครับเจอกันครับแบ็คแบ็คชิเก้นครับตรงนี้มีเรามานาเต็มครับด้านบนวิ่งเข้าไปเลยครับแบ็คชิเก้นแบ็คชิเก้นตรงนี้ วิ่งวิ่งวิ่งเล่นล่อครับจีแบ็กก็มาเลยครับตัวโอวงโอเวอร์ทั้งนั้นเลยครับ แล้วยังไงครับตอนนี้ก็มีหนอนปั่นไฟเข้าไปอยู่ในทางเบบี้ครับ แล้วต่อตอนนี้ครับ คือโหบุกยากครับ แต่ละฝั่งผมก็มั่นใจพอสมควรนะครับ กลายกลายเป็นเกมที่หลายๆฝ่ายต้องเล่นแล้วคิดดีๆนะครับ ถ้ามันหลุดเข้าไปทีนึงก็ ก็ต้องตัดสินใจว่าหนึ่งเลยเราจะไปอีป้อมหรือไม่สองเราจะไปเคลียร์คนหรือไม่สามเราจะไปขโมยของหรือเปล่าโอ้โห ลูกเล่นเยอะจริงๆแบบนี้ นะครับแต่จริงๆถ้าเดี๋ยวทางเดียวมาเดี๋ยวรู้เรื่องเลยทางเดียวมา อืมผมว่าจริงๆ map นี้ดีมากนะทีมงานแม่งเอา map มาแบบโคตรดีเลยส่วนตัวผมชอบนะครับ เออนะครับเหลือสองนาทีครึ่งครับ แล้วก็มือสไนตอนนี้ยังยังยังอยู่หรือเปล่ามือสไนมันหายไปไหนมือสไนมาแล้วมือสไนมาแล้วนี่นี่วิ่งมาข้างล่างแล้วครับ วิ่งวิ่งวิ่งหลอกวิ่งหลอกครับ รอจังหวะอีตรงกลางหรือเปล่ามือสไนครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ครับด้านล่างบ่อมานาของฟางบูฮาร์ดครับ เริ่มเดินทับมาแล้วครับ ทุบเข้าไปครับเบบี้ก็ยังเจาะไม่ได้อย่างนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะผมไม่มั่นใจครับนับจากการเก็บลูกแก้วแล้วไอรอนแมนยิงเข้าไปหนึ่งทีครับโอ้ช็อตตรงนี้ก็เก็บไปหนึ่งตัวครับสองตัวครับคุณกรณ์ตรงนี้เก็บแพทริกไปสี่สองเก็บคุณเข็มน่ารักไปครับเอาแล้วไงครับด้านล่างด้านล่างชุดแชมป์แล้วตรงนี้แบ็คชิคเก้นเก็บไปสองครับ เอานัวตรงนี้เอานัวจัดเลยครับต่างฝ่ายต่างบุกไม่ได้เลยครับแต่ตรงนี้ไปสร้าง damage ให้กับเลือดป้องของทางบูฮาร์ดได้ก่อนและกันนี่ครับเอามีเราเอามีเราเอามีเราตรงนี้อีเน้นหนึ่งทีสองทีครับสองทีแล้วยังไงครับโอเวอร์ตรงนี้โดนทีมก็ไปเลยครับแล้วชุดแชมป์ตรงนี้ก็ลงนอนไปตามๆกันครับ เหลือนาทีโอวาครับจะฮิวสู้หรือไม่หรือจะบุกต่อครับทางบูฮาร์ดครับเวลาเหลือไม่มากนะครับแต่ตอนนี้ภาคโคตรสนุกเลย เออผมรู้สึกว่าผมพากย์สนุกมากนะครับเออโคตรมันเลย นะครับ มาครับยังไงต่อยังไงต่อไอรอนยิงเข้าไปตรงนี้มันไม่โดนใครเลยครับยิงเคว้งๆครับตรงนี้ไอรอนเล็งแล้วครับเล็งเล็งเล็งถ้าจับแพทริกโดนกูยิงแน่แน่หรือเปล่าไม่ยิงหนมถุงตรงนี้เก็บได้สวยครับเก็บไปได้สามครับแล้วเลือกที่จะรอลูกแก้วก่อนครับ หนูเนสด้านบนครับพยายามจะมาล่อป้อมตรงนี้ก็โดนชบายกไปก่อนครับด้านล่างโอเวอร์ช็อตตรงนี้เหลาฟรีเหลาจังครับเองจะมาเล่นเดี๋ยวกูเดินวน <laughs> เออมาแล้วครับไอรอนเริ่มบุกมาแล้วครับ เริ่มมาเล่นเป็นทีมบุกมั่งแล้วครับโอ้โหกูนึกว่าฟุตบอล เฮียมีทีมบุกทีมรับเลือดทางบูฮาร์ตอนนี้ก็เหลือเก้าล้านกว่าครับแต่จริงๆเกมนี้มันบุกยากด้วยแหละนะครับเออมันต้องมันต้องเคลื่อนพลอย่างแบบพวกแบบกองหน้ากองหลังอะไรเงี้ยไอรอนยิงตรงนี้ไม่โดนเลยครับยี่สิบเจ็ดวิสุดท้ายเลยครับ โอ้โหน่าเยอะบุกยากเลยครับตัวทางบูฮาร์ครับเพราะว่าแก้วกลางก็ยังไม่แตกครับไม่สามารถเปิดเลือดได้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของทางเบบี้เองเนี่ยได้ทำการอีสอบไปแล้วประมาณหนึ่งด้วยนะครับประมาณ โอ้ โหเยอะเหมือนกันนะครับแล้วเคเวยมาป่วนขนาดนี้โอ้โหแล้วฟอร์ฟอร์ตรงนี้ลงไปนอนครับอีเข้าไปครับตีฟรีเลยครับเคเวยตรงนี้เคเวยตีฟรีตรงนี้ครับด้านซ้ายมือก็ยังนัวกันอยู่แล้วยินดีด้วยครับ เบบี้ชนะการแข่งขันครับ เข้ารอบต่อไปสนุกมากครับบอลรอบนี้ครับยินดีด้วยครับผม